โดยในปีนี้ค่ะกองบังคับการตำรวจจราจรได้มีการเตรียมกำลังพลเต็มอัตราค่ะกว่า 8,000 นายบริณาการร่วมกับสถานีตำรวจในพื้นที่หน่วยรักษาความปลอดภัยสายตรวจ 191 ฝ่ายสืบสวนและฝ่ายปฏิบัติการเพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงของการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็สถานที่จัดงานต่างๆสำหรับพื้นที่ของกรุงเทพค่ะได้มีการกำชับให้มีการเฝ้าระวังในพื้นที่ที่คาดว่าจะมีประชาชนอยู่จำนวนมากอย่างเช่นสนามหลวงถนนข้าวสารห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่มีการจัดงานคอนเสิร์ตต่างๆแล้วก็มีข้อบังคับเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานจราจรเพื่อเป็นการขอความร่วมมือประชาชนห้ามนำรถทุกชนิดหรือว่าห้ามนำรถบรรทุกเข้าไปในเส้นทางบางเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารถนนสีลมมีการกำหนดเส้นทางการเดินรถทางเดียวเพื่อให้สามารถเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัยและใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงได้มีการประสานความร่วมมือกับทางกรมทางหลวงค่ะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกในเส้นทางหลักเส้นทางรองโดยเฉพาะจุดที่มีการจราจรหนาแน่นโดยมีการพิจารณาเปิดช่องทางเดินรถพิเศษโดยจะเปิดช่องทางพิเศษขาออก 9 เส้นทาง 10 จังหวัดรวมระยะทาง 219 กิโลเมตรส่วนขากลับค่ะเปิดช่องทางพิเศษ 9 สายทาง 14 จังหวัดรวมระยะทาง 238 กิโลเมตรรวมถึงการกำหนดเส้นทางรถบรรทุก 10 ล้อขึ้นไปห้ามเดินรถหรือจะมีการเพิ่มทางหลวงหมายเลข 35 ถนนพระราม 2 รวม 8 เส้นทางเพื่อเป็นการลดการจราจรที่ติดขัดและได้มีการกำชับให้สถานีตำรวจทางหลวงทั้ง 41 สถานีทั่วประเทศนะคะจะมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วประสานกับรถยกรถสไลด์พร้อมแก้ไขปัญหาและอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนที่ใช้ทางด้วยกรณีการเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีรถเสียต้องการขอความช่วยเหลือจะมีการดำเนินการโดยเร่งด่วนในทันทีโดยประชาชนค่ะสามารถสอบถามข้อมูลสายด่วนตำรวจทางหลวงได้ 1193 หรือทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะตำรวจทางหลวงได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ